ภาพล่าสุดอดีตพระเอกสมภพเบญจาธิกุลหลังโดนข่าวลือเสียชีวิต เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือสำหรับอาหมูสมภพเบญจาธิกุล อดีตพระเอกดังในตำนานที่ฝากผลงานการแสดงไว้มากมาย ทั้งละครและภาพยนตร์ตลอด 50 ปีอาทิเช่นคืนบาป พรหมพิราม 2546 โหมโรง 2547 และตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แต่พักหลังไม่ค่อยจะได้เห็นอาหมูผ่านหน้าจอทีวีเหมือนเมื่อก่อน จนเกิดกระแสข่าวเล่าข่าวลือเรื่องเสียชีวิต งานนี้เจ้าตัวจึงออกมาเคลียร์ชัดๆในรายการคุยแซ่บโชว์ ว่ายอมรับว่างงมากๆที่มีข่าวแบบนี้ออกมาพอดีเพื่อนสมัยเรียนได้ข่าวมาแล้วโทรมาบอกว่าเราตายแล้ว จึงตอบกลับเพื่อนไปว่าน่าจะจำคนผิดมากกว่า ตนจึงต่อสายไปบอกคนที่เคยร่วมงานกันให้ช่วยแก้ข่าวให้บอกว่ายังอยู่ ส่วนตัวไม่คิดจะโทรไปหาสื่อให้ช่วยแก้ข่าว เพราะเป็นคนไม่ค่อยอยากเปิดตัว หรือออกหน้าสื่อ